โอเคครับ และนี่ก็คือรายการไขสมองเทรดเดอร์ อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับผม ใน อี พี นี้ผมอยากจะพาทุกคนมาดู สาม หลุมพรางนะครับผมทางจิตวิทยาที่ทำให้เทรดเดอร์เจ๊งนั่นเอง เคยสงสัยไหมผมว่าทำไมบางคนเนี่ยมีระบบเทรดที่ดีนะผม มีความรู้เพียบพร้อมเลย แต่พอร์ตกลับติดลบทุกเดือน บางทีปัญหานี้นะผมมันไม่ใช่ที่กราฟ ไม่ใช่ที่ indicator แต่มันอาจจะเป็นที่สมองของเราเอง วันนี้นะผมผมจึงจะพาทุกคนมาเจาะสมองว่ามีสามหลุมพรางทางจิตวิทยาที่คอยลากเราไปสู่การขาดทุนแบบเงียบๆ และถ้าคุณดูจบนะผมผมเชื่อเลยว่าคุณจะเริ่มรู้ตัวตั้งแต่วันนี้ และคุณจะรอดจากกับดักเหล่านี้ได้นั่นเอง ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า หลุมพรางที่หนึ่งนะผม มั่นใจเกินเหตุ หรือเป็นการที่คุณ over confidence นั่นเอง หลังจากที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่นะผมเทรดชนะติดกัน สองสาม ไม้นะครับผม สมองนะผมจะเริ่มหลั่งสารโดปามีนทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าตลาดแล้วนั่นเอง จากนั้นนะผมเราจะเริ่มเปิดล็อตที่ใหญ่ขึ้นนะผม หรือไม่ก็เข้าเทรดบ่อยขึ้นนั่นเอง และนี่แหละผมคือกับดักแรกของเทรดเดอร์กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดนั่นเอง โดยความเป็นจริงนะครับผม ตลาดมันไม่มีวันจำได้นะผมว่าคุณเพิ่งชนะเมื่อกี้ รอบต่อไปนะผม ความน่าจะเป็นจะยังเหมือนเดิม ห้าสิบห้าสิบ หรือแย่กว่านั้นนะผม ถ้าคุณเริ่มเล่นแบบไร้ระบบนั่นเอง อันนี้คือเป็นตัวเลขที่ให้เห็นถึงภาพเฉยๆนะผมว่าการที่คุณชนะติดกัน สองสาม ครั้งแล้วคุณมั่นใจขึ้นเนี่ย มันไม่ได้มีผลต่ออัตราชนะหรือว่าระบบของคุณนะครับผม คุณก็ยังต้องเสี่ยงเท่าเดิมนะผม มีโอกาสขาดทุนอยู่ดี เพราะฉะนั้นวิธีแก้ง่ายๆเลยนะผม คือ หนึ่ง การจดแผนให้ชัดเจนนะครับผม การที่คุณจดแผนอย่างชัดเจนเนี่ย คุณจะรู้ตัวนะผมว่าเมื่อไหร่ควรจะเพิ่มล็อตหรือว่าเมื่อไหร่ควรที่จะหยุดเทรดนั่นเอง วิธีที่สองนะผม ให้ดูผลจากการเทรดเป็นสัปดาห์หรือเดือนนะผม ไม่หลงไปกับออเดอร์ล่าสุดนั่นเอง หลุมพรางต่อมาหลุมพรางที่สองนะผม กลัวที่จะเสียโอกาสทุกครั้งนะผมที่ตลาดขึ้นลงอย่างรุนแรง แต่เราไม่ได้อยู่ในเกม ใจมันจะเต้นแรงนะผม มืออาจจะสั่นอยากจะกด buy กด sell ให้ทัน ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำนะผมว่ามันจะไปต่อหรือเปล่า โดยความเป็นจริงของหลุมพรางนี้นะผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่มันวิ่งแรงๆเนี่ยจบลงด้วยการ rebound หรือกลับทิศนั่นเอง ถ้าเราเข้าไปตอนปลายเนี่ย เราจะติดดอยนะผม ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เสมอไปนะผม แต่มันก็มีโอกาสที่จะ rebound ลงมาเพื่อ fill แท่งตรงนี้นั่นเอง คือโดยส่วนใหญ่แล้วลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะผม เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรการันตีได้นะผมว่ากราฟจะขึ้นต่อ หรือกราฟมันจะ rebound ลงมา ถ้าไม่ได้อยู่ในแผนไม่ได้อยู่ในระบบของคุณ ก็ไม่เข้าเทรดนั่นเองนะครับผม อย่าไปหลงกับกราฟที่พุ่งแรง อย่ากลัวที่จะเสียโอกาสนะครับผม โอกาสมันมีเรื่อยๆสำหรับคนที่มีวินัยนะครับผม วิธีแก้ง่ายๆเลยนะผม ใช้กฎว่าถ้าพลาดขบวนก็รอขบวนถัดไปนะผม หรืออย่างที่สองนะผม กำหนดจุดเข้าไว้ล่วงหน้า ไม่วิ่งตามราคาแบบตื่นตระหนกนั่นเอง โอเค หลุมพรางสุดท้าย หลุมพรางที่สามนะผม ไม่ยอมตัดขาดทุน ผมย้ำเรื่องนี้บ่อยมากนะผม ในหลายคลิปวิดีโอเลยเรื่องการ cut loss นะครับผม เพราะอะไร เพราะมันเป็นหลุมพรางที่ทำลายพอร์ตมากที่สุดนั่นเองนะครับผม สมองเรามีระบบป้องกันตัวเองจากความเจ็บปวดนั่นเองนะครับผม การที่เรายอมรับว่าเราขาดทุนเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการยอมรับว่าเราผิด เราตัดสินใจผิด เราเลือกผิด เราเทรดผิด อะไรก็ตามนะครับผม มันจะทำให้เรารู้สึกแย่นั่นเอง เราเลยเลือกที่จะถือไปก่อนนะผม หวังว่ามันจะกลับมา ซึ่งบางทีมันก็ไม่กลับมาอีกเลย โดยความเป็นจริงของตรงนี้นะผม การไม่ cut loss หนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะทำให้คุณเสียกำไรที่สะสมมาทั้งเดือน หรือทั้งปีได้ ก็นี่แหละผมมันคือความน่ากลัวของการไม่ cut loss ยอมเสียเล็กน้อยครับผมเพื่อให้คุณได้อยู่รอดต่อและเอากำไรคืนในอนาคตในระยะยาว คุณมีโอกาสเทรดอีกเป็นร้อยเทรดนะครับผมถ้าพอร์ตคุณยังอยู่ โดยวิธีแก้ก็ง่ายๆเลยนะครับผม ตั้ง stop loss ตั้งแต่เปิดออเดอร์นะครับผม อย่างของผมเมื่อเข้าออเดอร์ไปปุ๊บ สองร้อย จุดผมก็ลากออกมาเลยครับผมว่า เอส แอล ของผมคือตรงนี้ ถ้ากราฟมันวิ่งมาแตะก็ตามนั้นครับผม อย่าไปเสียดายกับการที่มันโดน เอส แอล ตามระบบนะครับผม เมื่อระบบเราใช้งานได้จริงแล้วอ่ะ เราแค่มีวินัยกับมันนะผม สุดท้ายมันก็จะมีครั้งที่เราขึ้นไป ที พี นั่นเอง โดยรวมแล้วในระยะยาวเราจะสามารถทำกำไรได้นะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าเอ้ยเราเทรดครั้งนี้ไปโดน เอส แอล ครั้งที่สองโดน เอส แอล อีกแล้ว ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หนึ่งร้อย มันจะมี ที พี มาอีกมากมายเลยนะครับผม อยากให้มองการขาดทุนเป็นเหมือนกับค่าเรียนนะผม ไม่ใช่ความล้มเหลว สรุปท้ายคลิปเลยแล้วกันนะผม การเทรดมันไม่ใช่เรื่องของกลยุทธ์อย่างเดียวนะผม แต่มันคือการจัดสมองแล้วก็อารมณ์ของเราให้ได้ ถ้าคุณหลุดจากสามหลุมพรางนี้ได้นะผม พอร์ตคุณจะเริ่มนิ่งขึ้นทันที แล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ หรือรายการไขสมองเทรดเดอร์อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วย สำหรับใครที่เทรดอยู่นะครับผม ขอให้เทรดอย่างมีวินัยนะครับผม เทรดอย่างมีสติ แล้วก็เทรดได้กำไรในระยะยาวนะครับผม